สวัสดีเช้าเช้าครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับผมเช่นเดิมครับครูหมูครับจากคอกแดนดอกบัวแดนดอกบัวครับ แดนดอกบัว TRD นะครับ วันนี้ก็อยู่กับชุด สีสวาดนะครับชุดไพลินจูเนียร์นะครับ เด็กๆชุดนี้ได้21 วันครับ21 วันครับ เข้าสู่สัปดาห์ที่ 3 แล้วนะครับ เช้าๆครับอากาศ วันนี้อากาศเริ่มอุ่นๆนะครับ อากาศเย็นครับแต่ว่าวันนี้มีแสงแดดเช้าๆนะครับที่เมืองดอกบัวครับ พิกัดก็อำเภอเขื่องในครับจังหวัดอุบลราชธานี นะครับวันนี้มีแสงแดดนะครับหลังจากที่ไม่เจอแดดมาประมาณ 4-5 วัน นะครับวันนี้พาเด็กๆมาอาบแดดครับ ผูกริบบิ้นไว้นะครับเพื่อที่จะ เป็นการ ได้จดจำว่าตัวไหน มันเป็นตัวไหนนะครับเพราะว่า มันเหมือนกันไปหมดครับ เหมือนกันไปหมดครับ มี7ตัวครับชุดนี้ นะครับ เช้าๆครับ มาดูทีละตัวนะครับ อาจจะยังมองไม่ชัดนะครับเพราะว่ายังเป็นขนน้ำนมอยู่ อันนี้เป็นอาน เหมือนอานพินนะครับแต่ว่าเป็นหูกระต่ายข้างบน นะครับ ตัวผู้ครับ หูกระต่ายข้างบนครับ ริบบิ้นสีม่วงครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นบูลลิงนะครับริบบิ้นสีแดง ตัวนี้ก็ตัวผู้ครับ หน้ายูยูยับยนยับยุยี่ครับ <laughs> บูลลิงครับ ต่อไป อันนี้ริบบิ้นสีส้มครับเป็นอานสอนครับชัดเจนครับตัวนี้ อานสอนคมๆเลย ตัวผู้ครับ มองเห็นแล้วนะครับ21 วันนี้มองเห็นแล้ว ต่อไป ตอนนี้ริบบิ้นสีน้ำเงินครับ อันนี้มีหัวและมีท้องนิดนึงนะครับ จะว่าซ้อนก็ไม่ได้นะเพราะมันมีท้องนะครับ ผมจัดอยู่ในตระกูลอานพินอานไวโอลินนะครับ ตัวผู้เช่นกันครับ เดี๋ยวให้เด็กๆได้ขาแข็งก่อนนะครับแล้วจะจับยืนให้ชมนะครับ อันนี้ผู้หรือเมีย ตัวเมีย ตัวนี้เป็นโบลิ่งครับ ตัวผู้ ดูจะเล็กนิดนึงนะครับตัวนี้ สีชมพูสาวสวย เหมือนแม่เลยครับอ่านตัวนี้ เป็นพินนะครับ เป็นขนสองชั้นครับ เป็นตัวเมียอีกตัวครับตัวนี้ ตัวนี้ก็ น่าจะเป็น มีหัวนะครับมันมีหัว ออกมานะครับ น่าจะจัดอยู่ในกลุ่มของอานพินนะครับ ตัวเมียครับตัวนี้ตัวเมียมี2ตัวนะครับ ตอนนี้เด็กๆชุดนี้ก็ยังกินนมแม่นะครับนี่แม่นะครับก็มีเสริมนมขวดนะครับ เป็นนมแพะชงนะครับเป็นแบบผงนะครับซื้อมาชง ก็ อาทิตย์หน้านะครับก็จะเริ่มเมนูอาหารนะครับ สำหรับเด็กชุดนี้นะครับ ทำเครื่องหมายไว้นะครับเพื่อ จะได้จดจำได้ง่ายนะครับว่าตัวไหนเป็นตัวไหนนะครับ ก็ซื้อริบบิ้นนะครับซื้อริบบิ้นมาผูกคอ นะครับบางท่านอาจจะใช้เป็น โซ่นะครับเป็นเขาเรียกอะไรล่ะ สายรัดคอสุนัขปลอกคอสุนัขเล็กๆนะครับ ก็ได้นะครับก็ได้แบบนั้นก็ได้แล้วแต่นะครับ แต่ที่คอกใช้เป็นริบบิ้นนะครับเพราะว่าสีมันหลากหลายดี ก็มาอัปเดตนะครับพัฒนาการนะครับของ สีสวาดนะครับชุดสวาดนะครับชุดของไข่มุกจูเนียร์นะครับให้กับผู้ติดตามนะครับแล้วก็ผู้ที่ ได้สั่งจองไว้ได้รับชมกันนะครับเพื่อเป็นทางเลือกว่า จะเลือกตัวไหนดี นะครับอาจจะยังไม่ชัดเจนนะครับว่าตอนนี้เพราะว่าน้องๆนั้น ยังยืนไม่แข็งนะครับขาไม่แข็ง โอเคครับเก็บพัฒนาการนะครับเก็บ ความน่ารักของเด็กๆชุดสีสวาดไว้เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับเข้าติดตามรับชมคอกแดนดอกบัวครับแดนดอกบัว TRD ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ